ปะปะ วันนี้นะคะ ฝนตกทั้งวันเลย เจริญพรญาติโยมทุกท่านนะคะ ตอนนี้ฝนตกท้องฟ้าปิดตลอดเลยนะคะ สวนผักแม่ชี นี่ สวนข้าวโพดแม่ชีนะคะ โดนฝนกำลังงามค่ะ ออกดอกแล้ว ใบแมงลักก็ สวย นี่คือบรรยากาศในยามฝนตกนะคะ ดอกไม้ก็สดชื่น มาเดินดู บรรยากาศป่ามันสำปะหลัง ในวันที่ฝนตกปรอยๆ มันเป็นบรรยากาศเหงาๆยังไงไม่รู้ ในวันที่ฝนตก โอ้ยลมแรง ปกติแม่ชีหลังคาสีเขียว นี่จะเป็นห้องฟอกไตแม่ ดอกไม้ข้างๆสวน พาชมสวน นั่นข้างในนั้นเป็นสวน ของแม่ชีนะคะ ก็จะมี บวบงูบวบหอมบวบเหลี่ยม ต้นมะเขือกำลังงาม นี่จะเป็นดอกไม้จะปลูกไว้รอบๆ จะเป็นถั่วและแตง ลมแรงมากเลย บรรยากาศอึมครึมในวันฝนตก เป็นบรรยากาศ ดุกดิกตากฝนทำไมลูกเข้าร่มไปเดี๋ยวแม่ชีจะ ไปในครัวก่อน ต้นมะละกอ โดนฝนก็สวยงาม ลูกดิ๊กก็ไม่ยอมเข้าร่มนะแม่ชีไปไหนก็ไปด้วย นี่ก็ ต้นดอกพุดดอกไม้ บรรยากาศน่านอนมากเลยแต่คงยังไม่ได้นอนค่ะเพราะต้องมีอะไรต้องทำเยอะ นี่เป็นกุฏิหลวงตานะคะเดี๋ยวแม่ชีจะเอายาหลังอาหารไปให้หลวงตาเพราะว่าเอาอาหารเพลไปถวายแล้วแต่แม่ชีลืมยานะคะก็จะเอายาไปให้หลวงตาก่อน ตรงนี้นะคะจะเป็นที่เดินจงกรมของหลวงตานะคะ เดี๋ยวแม่ชีพาเดินเข้าไปดู ระหว่างทางเดินนะคะก็มีฟักทองด้วย ที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้จะเป็นต้นโสมไทยนะคะก็จะมีเกิดอยู่มากมายในวัด แล้วก็ แม่ชีคนเก่าท่านปลูกไว้ด้วย บรรยากาศสดชื่น ฟักทองโดนฝน นี่จะเป็นกุฏิของหลวงตา ลม แรง ลมแรงอยู่นะคะบางครั้ง บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ยิ่งถ้าเป็นช่วงเกี่ยวข้าวนี่บรรยากาศดีมากเลย ดุกดิกดุกดิก เหมย หมีไปไหนหมี ดอกโสมนะคะสีชมพูสีม่วง หมีไปไหนไอ้หมี นี่ไงหมีมาแล้ว หมาน้อยวิ่งตาม สงสัยจะหิวข้าวไปกินข้าวกันก่อนไปในครัวแล้วไปไป มา เร็ววิ่ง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  บอกแล่นกันแล่นเลยพี่น้อง เอ๊ะหมาหน่อยเปียกฝนหมดยอด มาตรงนี้ ครัวนะคะ ครัวก็ยังสร้างไม่เสร็จเลยนะคะ ก็ ยังขาด งบประมาณอยู่ยังไม่เพียงพอ ตรงนี้ก็จะเป็นครัวถาวรไปก่อน เวลาฝนตกมาของก็จะเปียก ถ้าไม่ลมก็โอเคอยู่ เนี่ยค่ะ ของที่ล้างไว้ ก็จะเปียกอันนี้มันไม่ลมนะคะ แต่ถ้าลมนี่ของเปียกหมดเลย บางทีของพัดปลิวไปกระจัดกระจาย แม่ชีก็ต้องวิ่งตามไล่เก็บของเก็บถ้วยเก็บชามนะคะวันลมพายุเข้า ต้องเก็บคนเดียวด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาข้าวน้องหมากินก่อน ตอนนี้น้องหมากินข้าวเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ให้คนละเต็มชาม กินหมดแล้ว กินหมดเร็วมาก พี่ดุกดิกทำไหม อาหมีวันนี้ฝนตกไปนอนเกียกดิน วันนี้หมาสกปรกหน่อยนะคะเพราะว่าฝนตกหมาก็ไปนอน เกียกขี้ดิน แล้วก็เรารอให้วันไหนนั่นก่อน ฝนหยุดตกแล้วค่อยอาบน้ำอะไรอากาศดีๆมีแดด ตอนนี้กินอิ่มกันหมดแล้ว บรรยากาศภายในวัดนะคะ ตอนนี้ฝนก็ เริ่มหยุดตกบ้างแล้ว นี่ก็จะเป็นศาลาวัด เดินออกมาหน้าวัด ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อีกตัวหนึ่งไปไหน หมีหมีหมี เร็ว ตอนนี้แม่ชีเดินออกมาหน้าวัดแล้วนะคะ น้องหมาโดนฝนก็สดชื่น อันนี้คือทางไปบ้านน้องหมาพิทบูสองตัวนั้น ตรงนั้นมันไม่ใช่หมู่บ้านคนนะคะ จะเป็นทุ่งนาแล้วก็สุดทางตันนะคะ ก็จะเป็นบ้านของน้องหมาพิทบูสองตัว ที่ชอบหนีออกมาเล่นที่วัดกับหมาวัด <laughs> มีแต่ขี้ดิน ฝนตกหมาเกี่ยขี้ดิน ป้าเข้าวัดกันเถอะ ไปอีกแล้วสองตัวนั้น ป้าป้าเหมยป้าเหมย มาเร็ว มามาอย่าไปน้ำเขามาแม่ มามาเด้อมาเด้อไปกันเด้อมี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 มามามามีมีเหมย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 มาเร็วมา ไปกันเด้อเหมยไปดอกแม่ชีไม่เคยเลี้ยงหมามาก่อนเลยนะคะ เพิ่งจะได้มาเลี้ยงเจ้าสองตัวนี้นี่แหละค่ะ จริงๆจังๆ กับหมาพระอาจารย์สองตัวก็คือเจ้าดุกดิกนะคะ แต่วันนี้หมาจะสกปรกหน่อยเพราะว่าฝนตกน้องหมาก็ไปเกลียกขี้โคลน ก็รอให้บรรยากาศดีๆก่อนแล้วก็จะอาบน้ำทาแป้งให้ แป้งหมัก ฝนตกโปรยๆวัดป่าดงแคนนะคะ ชื่อวัดของเรา เข้าร่มก่อนดีกว่า ฝนตกลงมาอีกแล้ว น้องหมาก็นอนอยู่ข้างๆนะคะ ฝนตก นอนอยู่ใต้โต๊ะทางนี้บ้าง ทางนี้เป็นดุกดิกกับอาเหมยได้ยินเสียงฟ้าร้อง ฝนตกไปไหนไม่ได้เลย หมาน้อยก็นอนหลับปุ้ยปุ้ยดุกดิกก็นอนอยู่ด้วยกัน หลับสบายตรงนี้ก็นอนเหมือนกัน สี่ตัวนอนล้อมรอบแม่ชีอยู่นะคะตอนนี้แม่ชีก็ทำงานในครัวจะเสร็จแล้วล่ะ ก็นั่งพักผ่อน น้องๆก็วิ่งตามมา มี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  เร็วอาหมีไม่กล้าตามฝนตกอาหมีเนี่ยช้ากว่าเพื่อนเลยนึกถึงน้องสามเณรต้นกล้าเวลาทำอะไรก็จะช้ากว่าเพื่อนเวลาไปไหนก็จะช้ากว่าเพื่อนอาหมีก็เหมือนกัน เหมือนเจ้าของเลย นี่ก็จะเดินตามเรา ไป แม่ชีไปไหนมาก็จะวิ่งตามเอาแล้วอาหมีไปนู่นละ เดินมาเด้อ ตอนแรกนอนอยู่ในครัวนะคะ เหมือนเป็นเพื่อนกันเลยไปไหนก็วิ่งตาม ก้นตาม หลังตลอด ไปเขาห่มเร็วๆฝนตกแล้ว เข้าลมเข้าลม ฝนตก มาเหรอ เข้าร่มเข้าร่มเร็ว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  อันไหน ไหนไหน นี่ถ้ามองจากกุฏิแม่ชี ฝนตกมาเป็นระยะระยะ อาเมย